ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ยามมื้อเช้า เช้าวันเสาร์นะครับมื้อนี้ เสาร์วันเสาร์วันที่ยี่สิบสี่นะครับ เอ่อพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิย่างไปเบิ่งงัวเบิ่งควาย ไปถามราคาเบิ่งนะครับมื้อนี้มันสิเป็นจังไดครับ เอ่อแต่ว่ารู้สึกว่าหน่อยครับควายหน่อยคนหลาย เอ่อ เอาก็จะไปเบิ่งน้ำกันกับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อ ไปเบิ่งน้ำกันครับผม ไปครับย่างไปเบิ่งน้ำกันครับผมย่างไปหาพี่หาน้องเพิ่นจะเข้านี่ บรรยากาศนะครับ โอ้นี่ครับควายตัวนี้งามครับ ควายตัวนี้นี่โตใหญ่โตยาวครับอืมโตใหญ่โตยาวเดี๋ยวจะถามมันเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นสิเปิดราคาไว้เท่าใดนะครับ แต่ว่าหางกับบ่ค่อยมีสงสัยหางจะไปถึงน้ำมันจับนะครับ หางมาถึงน้ำมันจับอืม นี่ ก็เลยขนมันออก เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีที่เอ่อหางมีที่ตำหนิว่าหางมันออกหางมันขนออกมันสิก็มันสิขายเปิดราคาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้ไปถามเพิ่นนะครับ ครับกล้วยตัวนี้ กล้วยครับโอ้ลูกตัวนี้ไหม ไอ้ตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันเปิดเท่าไหร่ครับผมแม่ลูกคนนี้
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้ามันบ่
ครับ
ลูกแม่เขาลูกผู้ครับนี่
ลูกแม่ครับลูกเก้าเจริญ
ครับลูกแม่ลูกเก้าเจริญครับ แม่ก็ใหญ่แต่ว่าให้ลูกดีครับกล้วยตัวนี้ให้ลูกงามนี่สีเหลืองห้วยปานทองคำออกพ่อได้พ่อสองอาทิตย์ไปครับ
วาง ใจพ่อเดียนแล้วครับ
ใกล้พ่อเดียนนะครับ
สามอาทิตย์กว่า
ครับสามอาทิตย์กว่าครับกล้วยตัวนี้ลูกแม่ลูกเก้าเจริญ อันนี้ที่เป็นบ่ครับแม่มัน
แม่ครับ
นี่ครับ แม่งามแม่ใหญ่เอ่อ บ่าวสุริยาเบิ่งแล้ว มันสูงเท่าไหร่ก็ครับสูงความสูง
จักว่าร้อยสามแปดสามเก้า
ร้อย ร้อยสามสิบแปดร้อยสามสิบเก้าครับผมนี่ครับกล้วยตัวนี้
แม่ตัวเดียว นี่แล้วไปแสนกว่าแล้วครับ
นี่ครับ ครับ เปิดเปิดได้เท่าไหร่ครับผม
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นหาราคาต่อรองกันเนาะ ถืออกถือใจเพิ่นก็สิไปส่งฟรีได้คือเก่าครับกล้วยตัวนี้ เอาเนี้ยเนี้ยไอ้ฝากเบอร์ซะครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่งจากห้อยทั้งไหนครับผม เอ้าเจ้าเก้าตัวเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสุขสวัสดิ์มาครับสวัสดีครับโอ้มาพ่ออีกแล้ววินวาบ้าน channel นะครับเนาะ ครับผมเอาครับขอบคุณขอบคุณนะครับตามเด้อครับผมสวัสดีครับ นี่ครับหลังจากออกจากตัวนี้แล้วเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิยาง เลาะหาพี่หาน้องจักหน่อย นี่ โอ้ควายตัวนี้สูงอยู่ครับ ควายตัวนี้เป็น ตัวผู้นะครับตัวผู้ใหญ่สูง กกหางใหญ่โอ้หางเกือบหอดดินครับนี่ สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบพ่อ
ร้อยห้าสิบ
ครับ
ควายผู้
ครับขายแล้วพ่อขายแล้ว
เอาขายแล้วติ
ขายแล้วครับ
ขายเท่าไหร่นอ
ขายไปหกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้า
ครับ
ขายให้ไทยหรือขายไอเวียด
ไทยไทยครับ
ขายให้ไทยหกหมื่นเก้านะครับผู้สูง
ครับอนาคตพอพันธุ์พ่อ
แม่นลูกตัวใดนอ
ลูกเจ้าฉลามชนครับ
ฉลามชนนะครับผมนี่ ข้อใหญ่โอ้ใหญ่บนธรรมดาเอาสูงเท่าไดได้วัดบางไป
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกนะครับลูกฉ, ฉลามชนนะครับนี่เดี๋ยวบ่าวสุริยะไทยโอ้ตัวกับตัวกับพ่อบานสิไล่ไล่เลียกันเนาะ
ค่อยหน่อยค่อยหน่อยพ่อ
พ่อน้อยพ่อจักปีแล้วน้อง
แม่นครับ ว่าสองปีไป
สองปีปลายนะครับ
ครับ
เออสองปีปลาย
ครับ
เอาย่าไอ้เปิดไปที่ราคา
ไม่ขายเลยไหมพ่อ
โอ้โอ้บางหันขายตัวไหนก่อนเหรอ
ขายตัวนี้แล้ว
ขายเท่าไหร่
ขายไปหกหมื่นเก้า
โอ้หกหมื่นเก้าจะสั่งกับฝากเบอร์พี่น้องซะเพราะว่าไทยพี่น้องเบิ้ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
หกห้าแปดเจ็ด
หกห้าแปดเจ็ดขันว่าขันว่าตัวนี้ตัวอื่นกับมีเห็นบ่
นี่ตัวนี้ก่อนของดีของดี
โอ้ไปเบิ้งอีกข้างครับผมไปไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับผมพาพี่น้อง
มาชมของดี
โอ้นี่ติครับตัวสิเปิด
ครับผม
แม่แม่นบ่ครับนี่
ตัวแม่ครับแม่ครับแม่ไม้ครับ
ตัวแม่ครับแม่ม่าน
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยห้าสิบครับ
สูงร้อยห้าสิบว่าเป็นยังไงมัดไว้แล้วครับผม สูงร้อยห้าสิบ
ครับผม
ท้องจักเดือนแล้วครับนี่
เอกท่อง ท่องในสี่เดือนห้าเดือนแล้วครับ
ท้องได้สี่ถึงห้าเดือนเนาะครับความสูงเลยครับผมมานี่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับ ถือว่าดีอยู่ครับควายตัวนี้แม่เอ้าแม่โลกบ่
แม่ลูกครับนี่ลูก แม่ครับแม่ลูกเพิ่น
โอ้หมายถึงว่าคันแม่นเปิดตั้งแม่เท่าไหร่ครับนี่
โอ้เปิดยกคู่เลยครับพ่อ
โอ้เปิดยกคู่เปิดเท่า
ครับนี่โตนลูกเพิ่นเปิดไว้สามแสนหาครับ
ยกคู่ ยกคู่สามแสนห้า
ครับผม
ลูกกับแม่ดิ
ลูกกับแม่ครับ
ลูกกับแม่แม่กับแม่เนาะโอ้ยลูกของตัวใดคืองามทีนี่ครับ
ครับ ลูกเจ้าเก้าครับ
ลูกเก้าเจริญเนาะ
ครับ
นี่ครับลูกงามลูกดีนี่ครับถือว่าคนคนนี้ก็ควายนี่ก็ถือว่าดี
ร้อยห้า สามแสนหาเปิดไปแม่ลูกครับ
ครับ ถือว่าดีครับควายตัวนี้ งามครับผมเอาพี่น้องสนใจสนใจเพิ่นเปิดไปสามแสนห้า
เพชรน้ำโขง ผสมเพชรน้ำโขงครับ
ครับ เนี่ยไอ้ฝากเบอร์ซะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
หกห้าแปดเจ็ด
หกห้าแปดเจ็ดจากห้อยยังครับผม
ฮอนด้าครับผม
เอาเจ้าก็สวัสดีครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ เดี๋ยวท้ายไปเบิ้งเรื่อยๆครับมัน อ่า นี่ก็งาม ป่าเดี๋ยวท่านพ่อจังหวัดที่โตไหนที่พ่อถามเดี๋ยวบาสุริยะถามใหม่นะครับผม ครับถือว่ากล้วยงาม นี่ครับ ครับ เอาโซนนี่มีตั้งแต่กล้วยตัวงามครับแต่ว่าเจ้าของมันบ่อยู่บ่ได้ยืนอยู่ก็เลยบ่ได้ทายนะครับ ครับไปเดี๋ยวครับเอาเลาะไปเบิ้งตัวไม่ตัวต่อไปนะครับผม นี่ครับยางมาโซนนี่นะครับผมยางมาทางนี่นะครับ อยู่ในตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกนี่ก็เพิ่นก็ ขายเนื้ออยู่เนื้อกินนะครับนี่นี่บ่าวสุริยามาประจำทุกนัดนะครับเพิ่นปิ้งใส่กรอกปิ้งสมปิ้งไก่แม่นปิ้งเท่าไหร่ลูกหล่ะ ปิ้งละยี่สิบบาทพี่น้องคันคุณพ่อคุณแม่สิมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยพี่น้องก็ต้องห่อเข้ามาเด้อมีแนวกินเนาะ มีแนวกิน ราคาบ่แพงมันบ่ ราคาบ่แพงนี่ปิ้งสุกแล้วก็มีครับพี่น้องเอา ก็มาเห็นแม่ค้าคนสวยมื้อนี้วันเสาร์เพิ่นบ่ทันได้ไปทำงานเนาะมื้อนี้มาปิ้งไก่ย่าง เอ่อย่างไก่ เอ๋อหวัดดีลูกหลานหวัดดี สกๆมันๆเด้อปากเป็นเงินเหรียญเป็นทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิยางรอไปหาพี่หาน้องจะเข้าครับผมไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับผมนะครับ คุณน้าผู้หญิงครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาซื้อหรือมาขายครับผม มาซื้อเป็นยังไงได้ยักตัวไป
ได้อยู่ค่ะ
โอ้ได้อยู่แมันบ่เออครับมื้อนี้ก็ถือว่าโชคหมาเนาะคันได้ไปแล้วก็ขอให้ได้กำไรเป็นแสนเป็นล้านเด้อ ครับเอาร่ำรวยครับผมฝากเป็นเงินเหรียญเป็นทองเด้อร่ำรวยร่ำรวยเงินเต็มกระเป๋าร้อยล้านพันล้านเด้อสวัสดีครับโชคๆเอ้าสวัสดีครับผมเพียงไหนได้มาบกกล้วยมึง
สองตัวพอ
สองตัวขายแล้วติ
ครับ
อ๋อให้โชคให้หมานเด้อเอาร่ำร่ำรวยๆครับไปเดี๋ยว นี่นายห้อยทางเวียน ได้เยอะหรือยัง นี่เป็นบะ ไอ้ไงหวัดดีไอ้ไอ้ไงหวัดดี เจ้าได้มายักตัวมันนี่ควาย สอง เอ้า โอ้ ควายตัวนี้คือยังท้องเนาะ
แม่นครับต้องแปดเดือนแล้ว
ท้อง ฮะ
แปดเดือนแล้วครับ
แปดเดือนนี่ครับ แปดเดือนแล้วก็สิอีกจักประมาณสองเดือนกว่าเนาะ
แม่น
ก็คลอด
ออกเดือนตุลาเนี่ยครับ
โอ้โอ้ยงามอยู่ครับควายตัวนี้สูงเท่าไรไอ้แต่วัดบางไป เออบ่ได้วัดสูงประมาณร้อยสามห้าขึ้นบวกครับพี่น้องควายตัวนี้หางดีกกหางดีเปิดไปราคาเท่าไรครับผม สี่สิบเจ็ดหมายถึงว่าสี่หมื่นเจ็ดเนาะ
แม่นทับออกไม่ไว้
นี่ครับทับไม่เห็นบ่
แม่น
ทับไม่ไปแปดเดือนกว่านะครับควายตัวนี้ ควายแยกลูกไปแล้วเนาะ
แยกลูกครับ
เพราะว่าลูกไปแล้วเพราะว่าท้องมันใหญ่แล้ว
ลูกบ่มพันล้านผมขายไปสามหมื่นกว่า
ลูกซื้อลูกเบิ่มพันล้านขายสามหมื่นกว่าบ่
พอกับลูกตัวตัวนี้แหละครับ
โอ้ลูกตัวนี้มันบ่
ขายไปแล้วขายไป
ขายไปแล้วบัดนี้เหลือแต่แม่ครับลูกในท้องซื้อหนึ่งได้สองนะครับเนาะ อ่าควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่พี่น้องไปเตรียมพักอีเลือดไปแล้วเนาะเพราะว่าซื้อไปบ่ท่านตัวได้กินแน่นอนเนาะ
สองเดือนครับ
เออสองเดือน
สองเดือนกว่า
เนี่ยอายุทางไหนมาขายควายครับผม
นี่จะตัว
จัดตัวจังหวัดเลยทีโอ้บ้านบ้านเดียวกันก็บ่าวสุริยะย่ายฝากเบอร์ให้พี่น้องซะ
แมน เบอร์เดียว
เออเบอร์ยังก็ฝากให้พี่น้องเนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามสาม
สองสามสาม
สี่หนึ่งสามแปดครับ
สี่หนึ่งสามแปดจากห้อยยังครับผม
โอ้ครับ
โอ้เจ้าเก้าเนาะหวัดดีง่ายหวัดดีครับผม ปากเป็นเงินเหรียญเป็นทองสมองเป็นล้อรถหมุนต้นคาเด้อย่ำเว้าย่ำจาค้าขายเงินลอยเงินล้านเขามาหาเจ้าเต็มกระเป๋าอาญาได้เด้อครับผม เดี๋ยวเราไปหาพี่หาน้อง เนี่ยไอ้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ปาดมันใหญ่เธอเดิม
ใหญ่ปะครับจาก
ข้วยผูแม่นบ่
ครับกล้วยผู
ข้วยผู
ลูกเก่าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ
ครับ
ใบหลอดมีเนาะ สูงสูงเท่าไหร่ครับผม
มีครับมีอยู่
สูง
สูงร้อยห้าสิบพี่หรอก
สูงร้อยห้าสิบแข้งขาดีอ่องข้อดีตาแต้มแจ่มจ้ำนี่แหละเขาเรียกว่าลูกเก่าเจริญแท้เนาะ
เก่าเจริญ
เก่าเจริญเขาใหญ่ได้มีผลงานอย่างนี้เนาะ
ราคา ต้นน้ำเชื่อเนี่ย
โอ้ครับ
สามหมื่นผลครับคาเสื่อง
โอ้แต่ตะน้ำเสียวะที
เออคาไปเสื่อง
กล้วยตัวนี้สูงร้อยห้าสิบบวกเนาะ
บวกครับ
เอาเปิดไปเท่าไหร่ง่าย
เปิดไว้สี่เก้านี่ครับ
สี่ตะอ่องก็ยังเปิดถืออยู่ตัวเนาะ
ถือกู
บ่ได้เปิดแพง
ก็ได้เปิดแพง
กะโหลกใหญ่กะบาลใหญ่นี่ ข้อแอ่งอ่องข้อดี เดี๋ยวสิยางไปเบิ่งทางกดจะเข้าก็ได้เด้อ
ครับ
ถ้าเทพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งหางเนาะ
ที่มันโอ้หางงาม
อืม เป็นเบิ่งหางนี่เบิ่งกันครับ หางดีครับผมพี่น้องนี่หางดี โอ้ย่าอายเอา ฮะอ่าเปิดไปซีบเก้าต่อรองหน่อยเนาะ
ต่อรองได้
ฝากเบอร์พี่น้องซะบัดนี้
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
หกสองแปดสอง
หกสองแปดสองจากห้อยยังครับผม
จากห้อยศูนย์ครับบ้านเมืองหง
เอาเมืองของเนี่ย
เมืองหงแก่ตัวห้อยนี่ละ
ใกล้ๆนี่โอ้บ้านเดียวกันกับบ้านสุริยะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับนี่สำหรับมื้อนี้คนหลายครับพี่น้อง
ครับ
นายห้อยทางเวียดทางไทยก็หลายครับครับผมเออมื้อนี้ถือว่าคนหลายครับ นี่ คนก็หลาย เดี๋ยวอย่างมาเบิ่งโซ่นี่จะเข้านะครับผม นี่ครับกล้วยตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับ
ไปเดี๋ยวเชียว
กล้วยตัวนี้ สงสัยเป็นแม่ลูกสงสัยลูกนะครับผม ครับ แม่แม่ลูกแม่หรือลูกผูกอะครับ ตัวแม่เนาะ โอ้ไอสอนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อ
เออแม่ลูกเป็นบ่
แม่ลูกครับตัวนั้นเป็นลูกไข่มุกขาวครับ
โอ้ ลูกไข่มุกขาวเป็นบ่
ในท้องเป็นล้านห้าแสนครับสามเดือน
ท้องล้านท้องล้านห้าแสนเป็นบ่
ครับผม
อืมครับ
ลูกสองในท้องเพิ่นนี่ครับ
ลูกสองในท้องครับ
ครับผม
ซื้อสองในสามเป็นบ่
ครับผม
ซื้อสองในสาม
แม่นี่สูงร้อยสามสิบบวกครับผม
แม่สูงร้อยสามสิบบวกนะครับ
ลูกสาวเพิ่นได้เจ็ดเดือน
อันนี้นี่จักเดือนครับ
เจ็ดครับ
เจ็ดเดือนครับนี่ลูกสาวให้ลูกงามเนาะ
ครับผม
ซื้อสองได้สามยุดท้องจักเดือนแล้วครับผมนี่
ท้องสามเดือนครับ
ท้องสามเดือนครับ
ใบหลอดครับ
กล้วยตัวนี้ใส่ละเบิ้งใบนะครับเปิดเบิ้งนะครับผม นี่ครับใบอ่าครับ นี่ครับเด้อครับใบเด้อเป็นเอียงล่ะปลาล้านห้าแสนนะครับผม
ครับผม
เอากล้วยคู่นี่แม่ลูกคู่นี่เปิดเวลาค่าเท่าไหร่ครับผม
สี่หมื่นสามพันส่งฟรีจักร้อยห้าสิบกิโลครับผม
สี่หมื่นสามพันส่งส่งฟรี ร้อยห้าสิบกิโลบ่
ครับผม
นี่ครับกล้วยตัวนี้ถือว่าดี
คนแม่มันส่งลูกดีแห้ง
แม่ส่งลูกดีลูกงามเนาะอืมเอาย่ายฝากเบอร์ให้พี่น้องสักครับผมมาดิ
ครับผม ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับผม
หกหนึ่งเก้าเก้าจากห้อย
สอนมุกดาหารคือเก่าครับผม
จากสอนมุกดาหารเสียงดีเสียงรอ
ครับผม
อ่าจิตใจดีเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโศกโศกมันหมานะครับเด้อครับผั
ครับสวัสดีครับ คร บ
ม อย่างมาหรอโอ้เห็นคุ้ยดอนหน่อยแม่ให้ผูเนาะ ตัวผูดอนหน่อยเปิดไปเท่าไหร่ครับผม สิบเจ็ด สิบเจ็ดกับหมื่นเจ็ดเนาะ ดอนน้อยควายตัวนี้เพิ่นเปิดไปสิบเจ็ดพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สิบเจ็ดแต่ว่าห้าเทียพี่น้องอยากอ่าซื้อซื้อคือเราอยากต่อก็มาต่อเนาะอยากต่อ นี่ครับควายผูหน่อยโอ้คกหางดีสีเผือกงามครับควายตัวนี้ นี่เพิ่นเปิดไปหมื่นเจ็ดต่อรองกันได้นะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาจะถามเบอร์โทรให้ดอกครับผมนี่ถือว่าดีอยู่สูงกับสูงประมาณร้อยยี่สิบสามนะครับควายตัวนี้เป็นเอาไปเป็นพอบอกอ่าพอพันธุ์หรอกในอนาคตนะครับเอาฝากเบอร์สักครับพี่น้องมานี่ ศูนย์แปดสาม เก้าเจ็ดเก้า ศูนย์แปดสี่สามจากห้อยยังครับผม เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมทางจังหวัดกาฬสินธุ์ดินดำน้ำส้มเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีสุขโสมมันมันครับผมมาขับไปเบื้องโตไม่โตต่อไป ไอ้ ไอ้สวัสดีครับ ได้มาจากโตมาในห้อง
เอา ไว้มาสองครับ
โอ้ค่อยมาสอง เท่าไดไอ้เปิดราคาไว้นี่
เติมไว้สามสิบสองครับ
สามสิบสองสามหมื่นสองเนาะ สามหมื่นสองนี่ต่อรองกันได้เนาะอืมลูกแม่ให้ลูกผู้เนาะนี่ ลูกกับแม่แม่กับแม่ เออเปิดไปสามหมื่นสองราคาต่อรองกันได้ ครับ นี่ครับถือว่าดีอยู่ย่าอยู่ทางไหนมาขายกล้วยถามได้ สีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ตัวเนาะ บ้านเดียวกันก็บ้านสุริยานี่แหละ เอาไอ้ฝากเบอร์พี่น้องซะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสอง
เก้าสองแปดสอง
เก้าสองแปดสองนะครับจากย่าทางสีสมเด็จนะครับเนาะอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวอย่างเรามาทางนี้กันสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมอนี่
ได้มาสองตัวขายราคาตัวหนึ่ง
โอ้ โอ้ขายแล้วตัวหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้แม่ครับผูเนาะ
แม่ค่ะ
ตัวแม่เปิดไปราคาเท่าไหร่ครับผม
เก้าหนึ่งค่ะ
เศร้าหนึ่งหมายถึงว่า
สองหมื่น
สองหมื่นนี่ต่อรองกันได้เนาะ
ได้ค่ะ
นี่ต่อรองกันได้ครับ นี่ขั้วตัวนี้ขั้วน้อยสาวน้อยเนาะ
แม่น
มาท่านพ่อปีดอกขั้วตัวนี้
ค่ะยัง
ขั้วตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่ เปิดไปสองหมื่นเดี๋ยวจะถามเบอร์ให้เด้อครับเด้อถามเบอร์โทรศัพท์ให้
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าจากหอยท่านไหนครับผม
หมูกาฬสินธุ์
เอ้าเจ้าเก้าเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสุขโชคกันมาเด้อครับผมพี่น้องสนใจสนใจโทษทางโทษทางบ่ท่านเนาะ
แม่น
ครับผม